ป้ากับไม่ป้าป้าดีว่าเยอะถ้าไม่ป้านานก็เดินไม่ได้ถึงนี้ป้าเร็วก็คือว่าให้บุญเลยที่ว่าได้พบหมอวชิระพงษ์ชนะเนี่ย ดีมากๆเลย มะลิดวงประทุมมาจากช้างกลาง อำเภอช้างกลาง เจ็บตั้งต้องข้างเดินได้แต่มันเดินไม่ได้มากเจ็บตั้งสี่ปี ตัวหมาหมอตอนแรกกลัวคือว่าเพราะว่าพูดป้าแล้วเดินไม่ได้ถึงกลัวแต่หลังมันเจ็บหมาก็เปือมาเปือถึงเลยมาป้าเพราะว่าหมอหมอวัชระจิรพงษ์ชนะนี่เขาว่าดี หมอแกว่าให้ป้ามาพูดคุยคุยกันถึงหมอว่าให้ป้าตรงข้างฉันว่าไม่ต้องป้าหกข้างถ้าเดินไม่ได้หรือป้าข้างเดียวนัดเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านพอกลับไปบ้านถึงมาแล้วถึงว่าหมอป้าทีเดียวตรงข้างไปเลยถึงในในกันในในเลยก็ป้าตรงข้างแล้วก็ไม่เจ็บไรมากแล้วก็ไม่ปวดมากสามที่วันก็เดินได้ไม้เท้าก็ไม่ใจตื้อได้กี่วันไม่ได้สักสิบวันทางไม้ตาทางที่ข้าเอาไปกันไม่ใจต้องใช้เท้าเลย ก็บริการดีพยาบาลก็บริการดีหมอก็บริการดีพูดดีคุยเก่ง ป้าเลวดีหมอทำดีพยาบาลก็ทำดีพูดดีคุยเก่ง แล้วหมอก็ทำดีมากมากป้ากับไม่ป้าป้าดีว่าเยอะถ้าไม่ป้านานก็เดินไม่ได้ถึงนี้ป้าเร็วก็คือว่าให้บุญเลยที่ว่าได้พบหมอวชิระพงษ์ชนะเนี่ย ดีมากๆเลย